สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ป้าจิ Channel นะคะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะที่จะขอเปิดตัวเนาะป้าจิเป็นผู้ใดเนาะ ขอบอกภาษาอีสานเด้อค่ะเด้อเพราะว่าอยู่อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม ป้าจินี่ก็มีอาชีพเป็น ข้าราชการคนหนึ่งเนาะเป็นพยาบาลชื่อจริงชัชดาสมนึกธนโชตินะคะปฏิบัติงานอยู่โรงพยาบาลเชียงยืนอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะคะก็มีครอบครัว สามีก็เป็นทหารอยู่ลพบุรีกูล่ะค่ะแล้วก็มีลูกสองคน คนแรกก็เป็นผู้หญิงอาชีพเดียวกันก็คือเป็นพยาบาลอยู่วงการดูแลสุขภาพนะคะ ลูกชายคนที่สองก็อาชีพไปในทางเดียวกันก็คือ จบเป็นนายแพทย์นะคะตอนนี้ก็บ่ทันได้ทำงานหรอกค่ะกำลังอยู่ในช่วงรอใบประกอบวิชาชีพเพิ่งจบนะคะตอนนี้ก็บวช เอาพรรษาอยู่นะคะ
วันนี้ก็จะมาพูดถึงช่องเนาะว่าป้าจิ
มื้อนี้
Channel เนี่ยป้าจิจะมาพูดเรื่องอะไรอาจะก็เรียกว่าเป็นนานาสาระก็ได้เนาะแต่จะเน้นไปเรื่องสุขภาพเพราะว่าป้าจิอยู่ใน วงการสุขภาพเป็นพยาบาลก็ทำงานมาตั้งสามสิบสี่ปีก็มีความรู้อยากมาแบ่งปันสิ่งดีๆที่ได้พบได้เห็นในขณะที่ทำงานและบางบางทีก็มีงานวิจัยใหม่ๆเข้ามามีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเข้ามาที่จะทำให้สุขภาพเราดีโดยไม่ได้ใช้ยาอย่างนี้ก็มีนะคะแล้วก็จะพูดเรื่องสมุนไพรใก้ลตัวที่เราเห็นอยู่ทุกวันแต่เราไม่คิดว่ามันจะเป็นยาได้มันมันเขาเรียกว่า เรื่องดูแลสุขภาพมาแรงเนาะยุคโควิดก็เลยไม่รู้จะไปพูดกับใครก็เลยหาวิธีการหาช่องทางที่จะแบ่งปันความรู้อยากให้ได้รับรู้รับฟังสิ่งที่ป้าจิรู้อยากให้คนอื่นได้รู้เหมือนเรานะคะจะเรื่องอะไรนะก็คอยติดตามชมต่อไปนะคะที่ช่องป้าจิ Channel ค่ะ ค่ะอ่า อย่าลืมนะคะ ช่องป้าจิ Channel เนี่ยนะคะถ้าใครอยากรู้เรื่องอะไรเนาะก็สอบถามในคอมเมนต์ สามารถคอมเมนต์ใต้ช่องนี้ได้เลยนะคะว่าอยากรู้เรื่องอะไรนะคะที่มาแรงนะตอนนี้นะคะก็เรื่องกัญชากัญชานี่เป็นยาเสพติดเนาะสมัยก่อนแต่เดี๋ยวนี้เป็นไม่ใช่ยาเสพติดแล้วแล้วก็สามารถจะเอามาใช้รักษาโรคร้ายแรงโรคหนึ่งได้ก็คือโรคมะเร็งอันนี้ใช้ได้ผลจริงนะคะเดี๋ยวคลิปที่จะถึงเนี้ยป้าจิจะมาแบ่งปันความรู้ว่าป้าจิใช้ กัญชารักษาคนไข้แล้วได้ผลยังไงอย่าลืมติดตามชมนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ